สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปซื้อ iPad mini 6 ในราคานักศึกษากันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแอดไม่ใช่นักศึกษานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะโดนสุ่มตรวจไหม มีเทคนิคอะไรบ้าง แล้วก็คราวนี้นะคะ จะซื้อได้สำเร็จไหมนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดูราคาของ iPad mini เบื้องต้นกันก่อนนะคะ ว่าในราคานักศึกษาเป็นยังไง แล้วก็ราคาปกติเป็นยังไงถูกกว่ากันไปเท่าไหร่นะคะ เริ่มแรกเราจะมาดูที่ iPad mini 6 กันก่อนนะคะ ที่ 64 กิกนะคะ เป็นรุ่น Wi-Fi นะคะ ในส่วนนี้ Wi-Fi 64 กิกนะคะ ราคาอยู่ที่ 17,900 บาท ส่วนถ้าในราคานักศึกษานะคะ ก็จะเหลือ 16,100 บาท ประหยัดไปก็ 1,800 บาทนะคะ ส่วนในราคาของราคาปกติในรุ่น 256 กิกนะคะ จะอยู่ที่ 23,400 บาท และราคานักศึกษาก็จะเหลือ 21,100 บาท ประหยัดไป 2,300 บาทนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูรุ่น Wi-Fi Cellular กันนะคะ ซึ่ง Wi-Fi Cellular นะคะ ในรุ่นของ 64 กิกนะคะ ราคาปกติจะอยู่ 23,400 บาท ส่วนราคานักศึกษาก็จะเหลืออยู่ที่ 21,100 บาท ประหยัดไป 2,300 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ ส่วนรุ่น 256 กิกนะคะ ในรุ่นปกติ Wi-Fi Cellular นะคะ ราคาอยู่ที่ 28,900 บาท ส่วนราคานักศึกษาจะลดลงมาเหลือ 26,100 บาท รุ่นนี้นะคะจะประหยัดไป 2,800 บาทนะคะ ต่อมานะคะ Apple Pencil 2 นะคะ ราคาปกติของเขานะคะ จะอยู่ที่ 4,490 บาทนะคะ ส่วนราคานักศึกษาก็จะลดลงมาอยู่ที่ 4,190 บาท รุ่นนี้ประหยัดไป 300 บาทนะคะ ต่อมาเราจะมาดูวิธีการสั่งซื้อ iPad mini 6 ในราคานักศึกษากันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ search คำว่า Apple นะคะ เป็น Apple Thailand นะคะ เมื่อเห็นแบบนี้นะคะ ให้เลือกด้านล่างนะคะ เลือกคำว่าการกำหนดราคาการศึกษานะคะ ตัวนี้จะเป็นราคานักศึกษานะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในราคานักศึกษานะคะ ให้สังเกตที่มุมซ้ายบนสุดนะคะ จะเห็นว่าหน้าแรกของร้านสำหรับการศึกษานะคะ แบบนี้นะคะ ต้องโชว์แบบนี้จึงจะเป็นราคาพิเศษสำหรับนักศึกษานะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกคำว่า iPad นะคะ และกดคำว่าซื้อค่ะ แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 16,100 บาท จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกสีที่ต้องการนะคะ ก็คือสีม่วงนะคะ อันนี้ใครเลือกสเปคอะไรไว้แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ แอดก็จะทำการซื้อสีม่วงในความจุ 256 กิก ในราคา 21,100 บาทนะคะ เริ่มต้นนะคะ และก็เลือกในส่วนของ Wi-Fi Cellular นะคะ เป็น 26,100 บาทนะคะ และในส่วนนี้นะคะ สามารถเพิ่มการสลักชื่อฟรีได้นะคะ ใครจะเพิ่มก็ได้นะคะ ไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ใครเพิ่มนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวอักษรที่เราต้องการสลัก แอดไม่เพิ่มนะคะ ก็คือไม่สลักนะคะ จากนั้นนะคะ Apple Pencil นะคะ มี Apple Pencil 2 ในราคา 4,190 บาทนะคะ ถ้าเราจะเลือกนะคะ ก็กดเพิ่มนะคะ ตัวนี้แอดไม่เพิ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาที่แอดเลือกนะคะ รวมแล้วก็อยู่ที่ 26,100 บาทนะคะ สามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้นะคะ ก็เลือกตรงนี้นะคะ การผ่อน 0% 10 เดือนนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะคะ เพราะมันมีเงื่อนไขของแต่ละธนาคารไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ จะมีธนาคารที่ร่วม 0% 10 เดือนอยู่ประมาณตามนี้เลยนะคะ ซึ่งบางธนาคารนะคะ ก็จะมีคิดค่าธรรมเนียมไม่ 0% นะคะ อย่าง KTC คิด 0.69% แบงก์กรุงเทพคิด 0.74% นะคะ เราก็ต้องเลือกธนาคารการชำระเงินให้ดีนะคะ 0% ก็จะมีไทยพาณิชย์นะคะ 0% มี 10 เดือน ผ่อน 10 เดือน 6 เดือน ผ่อน 3 เดือนนะคะ แล้วก็กสิกรนะคะ มีผ่อน 0% นะคะ Citibank นะคะ 0% และ UOB 0% นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราทำการเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ การจัดส่งของ Apple จะใช้เวลานานมากนะคะ ก็อยู่ที่ 4-5 สัปดาห์ประมาณ 1 เดือนนะคะ กว่าจะได้สินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่ง Wi-Fi อย่างเดียว หรือ Wi-Fi พร้อม Cellular ก็ใช้เวลาระยะเวลาเท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกใส่ลงในถุงนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อใส่ลงในถุงแล้วนะคะ หน้านี้นะคะก็สามารถเลือกสินค้าอื่นเพิ่มเข้าไปได้นะคะ เป็น AirPods นะคะ ในราคาต่างๆนะคะ เราไม่เลือกนะคะ ตอนนี้ก็ ซื้ออย่างเดียวนะคะ ก็ตรวจสอบสินค้าให้เรียบร้อยนะคะว่าเป็น Wi-Fi Cellular นะคะ 256 กิก สีม่วง ไม่มีการสลักข้อความนะคะ จากนั้นให้ดูสินค้าในถุงค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะ ก็เป็นการสรุปรวมนะคะ รายการสินค้าของเราในถุง เป็นบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านนะคะ แล้วก็ สามารถซื้อ Apple Care ก็คือการประกันเพิ่มได้นะคะ 2 ปี เป็นการประกันจากอุบัติเหตุตกกระแทก และทำน้ำหกใส่นะคะ เพิ่มเงินอยู่ที่ 2,590 บาท เราจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ของแอดไม่เพิ่มนะคะ เมื่อเราตรวจสอบ รายการสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และจำนวนเงินสุทธิก็คือ 26,100 บาทนะคะ จากนั้นเราก็ทำการกดชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อเรามาหน้านี้แล้วนะคะ เป็นการ ลงชื่อเข้าใช้เพื่อชำระเงินได้รวดเร็วกว่า ก็คือใช้ Apple ID นะคะ ของแอดไม่เลือกนะคะ แอดจะเลือกฝั่งขวามือก็คือดำเนินการต่อในฐานะผู้ไม่มีบัญชีนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้ใส่ข้อมูลของเรานะคะ เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ถามว่าต้องการรับสินค้าด้วยวิธีใดนะคะ ก็คือให้จัดส่งสินค้าที่ฉันสั่งซื้อนะคะ หรือจะไปรับด้วยตัวเองนะคะ เราก็เลือกอันแรกนะคะ จากนั้นให้ระบุรหัสไปรษณีย์ของเรานะคะ แล้วก็กดคำว่านำไปใช้นะคะ ตัวนี้นะคะจะโชว์ขึ้นมาว่าจัดส่งใน 4-5 สัปดาห์นะคะ เป็นรุ่นอะไรนะคะ การส่งมอบนะคะ ก็คือประมาณ 1 เดือนเลยนะคะ
วันนี้นะคะกดสั่งซื้อในวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ สินค้าจะได้ในวันที่ 26 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคมเลยนะคะ
เดือนกว่าๆเลยนะคะเนี่ย
สิ่งที่ต้องไม่ลืมนะคะ ต้องมีการเซ็นชื่อรับสินค้านะคะ การส่งมอบแบบมาตรฐานจะส่งระหว่าง 8:30 นถึง 5:30 น 5 โมงเย็นนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ จากนั้นเลือกดำเนินการต่อ เพื่อใส่ที่อยู่สำหรับจัดส่งนะคะ ในข้อมูลส่วนนี้นะคะ ให้ ระบุ ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ สักครู่นะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ ให้กดดำเนินการต่อที่การชำระเงินค่ะ หน้านี้นะคะ การชำระเงินของเรานะคะ จะมีอยู่ 3 วิธีนะคะ อันแรกก็คือบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต และการผ่อนชำระนะคะ อันที่ 2 ชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ อันที่ 3 ผ่านตู้ ATM นะคะ
อันนี้แอดจะเลือกอันแรกนะคะชำระผ่านบัตรเดบิตนะคะ เราก็กดเข้ามาเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมายเลขบัตรของเรานะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลบัตรของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดตรวจทานคำสั่งซื้อของเราค่ะ นี่นะคะก็คือ การส่งมอบนะคะ ก็ คือวันนี้นะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 3 ธันวาคมนะคะ แล้วก็รุ่นที่เราสั่งซื้อนะคะ ที่เราต้องการนะคะ เมื่อตรวจทานที่อยู่และการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ อันนี้เราต้องติ๊กข้อตกลงและเงื่อนไขก่อนนะคะ ยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขนะคะ จากนั้นก็กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจะส่งการยืนยันพร้อมข้อมูลอัปเดตไปที่อีเมลที่เราได้ให้เขาไว้นะคะ ก็คือหมายเลขคำสั่งซื้อหมายเลขนี้นะคะ ซึ่งมีการส่งมอบในวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่เราจะได้รับอีเมลยืนยันการสั่งซื้อของ Apple แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คอีเมล ที่เราได้รับจากการสั่งซื้อนะคะ ในวันที่ 24 เดือนตุลานะคะ อีเมลก็จะเข้ามาเลยทันทีนะคะ เราก็จะกดเข้าไปเช็คกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะแจ้งขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็การจัดส่งนะคะ จะใช้ระยะเวลา 4-5 สัปดาห์นะคะ โดยการส่งมอบนะคะก็คือ วันที่ 26 พฤศจิกาถึงวันที่ 3 เดือนธันวานั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ สามารถเข้าไปเช็คสถานะของเราเองได้นะคะ ว่าเขามีการจัดส่งหรือยังนะคะ โดยการเข้าไปคลิกที่หมายเลขคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สถานะก็จะขึ้นว่า ทำการสั่งซื้อนะคะ อันแรกนะคะ ก็คือวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ แล้วก็กำลังดำเนินการก็คือ วันที่ 24 นั่นเอง ซึ่งการจัดส่งนะคะ ก็จะมาถึงวันที่ 26 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการเตรียมจัดส่งกี่วันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ ผ่านมาแล้ว 1 เดือนพอดิบพอดีนะคะ ซึ่งแอดก็ได้อีเมลฉบับที่ 2 นะคะ มาในวันที่ 23 พฤศจิกาเมื่อวานนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีเมลฉบับนี้นะคะ เรากดเข้าไปดูกันเลยนะคะ เขาจะขึ้นว่าข้อมูลการจัดส่งและติดตามสินค้าของคุณนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปเช็ค status ของเรานะคะ โดยการกดติดตามการจัดส่งนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ สถานะเราก็มีการ ปรับนะคะ จากการขึ้นกำลังเตรียมจัดส่งนะคะ หรือกำลังดำเนินการนะคะ มาเป็นจัดส่งแล้วนะคะ ก็ใช้ระยะเวลา 1 เดือนพอดีเลยนะคะ และสินค้านะคะ จะมาถึงในวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ก็คือใช้เวลาเดินทางอีก ประมาณ 23 24 25 26 ก็ใช้เวลา 3 วันเองนะคะ ซึ่งแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในการตัดต่อคลิปนะคะ เนื่องจาก มีการตัดต่อเยอะ เพราะว่าแอดได้เปลี่ยนวิธีการชำระเงินจาก ชำระผ่านเคาน์เตอร์มาเป็นบัตรเดบิตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง Q&A นะคะ ตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามานะคะ ว่าไม่ใช่นักศึกษานะคะ ก็จะซื้อในราคานักศึกษาแล้วจะโดนตรวจอะไรไหมนะคะ อันนี้จะตอบในส่วนของแอดเองนะคะ ที่ทำการซื้อให้เพื่อนๆดูกันไปแล้วนะคะ ว่า สถานภาพแอดก็ไม่ใช่นักศึกษานะคะ แล้วก็ไม่เคยซื้อผ่าน App Store มาก่อนนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ซื้อในราคานักศึกษาก็ไม่มีการสุ่มตรวจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ระหว่างที่ชำระเงินแล้วรับอีเมลฉบับแรกนะคะ ก็พบว่าทาง Apple ให้รอตรวจสอบนะคะ ประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอดก็ได้รับอีเมลฉบับที่2นะคะ ใน 1 เดือนถัดไปนะคะ ว่า มีการจัดส่งสินค้าเลยนะคะ และไม่มีการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ได้ซื้อ ผลิตภัณฑ์ Apple Store นะคะ ใน App Store Thailand นะคะ ทุกคนเลยนะคะ ทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ และ ซื้อในราคานักศึกษานะคะ โดนหรือไม่โดนสุ่มตรวจยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ
และต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิคการชำระเงินด้วยบัตรเดบิตทำยังไงนะคะ ให้เขาสามารถตัดเงินเราได้ภายในครั้งเดียวผ่านนะคะ ซึ่ง จากการที่ศึกษาข้อมูลมานะคะ แอดจะพบว่าบางคนนะคะ มีการสั่งซื้อสินค้าผ่าน Apple Store แล้วตัดเงินไม่ผ่าน สาเหตุก็มาจากการที่เขานะคะ ไม่มีการเพิ่มวงเงินให้เพียงพอนะคะสำหรับ การชำระเงินนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะ เป็นเทคนิคการชำระเงินนะคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นการ ทำให้ Apple สามารถตัดเงินเราในครั้งเดียวผ่านได้เลยนะคะ ก็คือการปรับวงเงินนั่นเอง ก็แอดได้ทำการตัดเงินผ่านบัตรเดบิตที่ผูกกับบัตรธนาคารกสิกรไทยนะคะสำหรับใครใช้แอปธนาคารอื่นนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ ซึ่งวิธีการมันก็สามารถปรับเองได้คล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างของธนาคารกสิกรนะคะ เข้าไปที่แอปธนาคารกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแรกแล้วนะคะ ให้ดูเมนูล่างสุดนะคะ ขวามือนะคะ กดคำว่าอื่นๆค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ให้เลือกอันบนสุดนะคะ เลือกว่าการตั้งค่านะคะ
เมื่อเราใส่รหัสเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกอันที่ 3 นะคะ วงเงินทำรายการค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกบัญชีที่เราผูกไว้แล้วก็ใช้สำหรับตัดการซื้อใช้สำหรับตัดเงินสำหรับการซื้อสินค้า Apple นะคะ แอดก็เลือกอันล่างนะคะ เป็น Account แอดจะมี2 Account นะคะ จะเลือก Account อันแรกนะคะในหน้านี้นะคะ เป็นการปรับวงเงินบัตรเดบิตหรือบัตร ATM ของเรานะคะ สามารถปรับได้ 3 รายการนะคะ อันแรกเป็นวงเงินสำหรับถอนเงิน อันที่ 2 เป็นวงเงินสำหรับโอนเงิน อันที่ 3 เป็นวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้านะคะ แล้วก็เราสามารถกดแก้ไขได้นะคะ ที่ให้เลือกวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าอันที่ 3 นะคะ กดแก้ไขที่ดินสอค่ะ อันนี้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็สามารถปรับวงเงินการรูดซื้อสินค้ารายวันของเราได้เลยนะคะ ใครซื้อน้อยนะคะ ก็ปรับตามน้อยนะคะ อย่างแอดซื้อสินค้า 26,000 เราก็ปรับเป็น 28,000 แบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดยืนยันค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ